สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาจับภาพหน้าจอหรือ capture หน้าจอนั่นเองนะฮะของมือถือ iPhone นะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำสี่วิธีการนะครับ หลังจากที่แคปหน้าจอแล้วนะครับเขาก็จะไปอยู่ที่แอปรูปภาพตรงนี้นะครับ เราสามารถเปิดเข้าไปดูได้นะ วิธีการแรกนะครับ เป็นวิธีการพื้นฐานเลยนะครับ ก็คือใช้ปุ่ม power คือปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงก็คือปุ่มนี้นะครับ ปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ ไม่ใช่ลดเสียงนะ กดพร้อมกันนะครับสองปุ่มนี้นะครับ power กับปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะแคปนี่ เราสามารถเรียกมาดูแบบนี้ได้นะครับ นี่นะครับ และเรายังสามารถที่ทำการแก้ไขเขียนเพิ่มเติมอะไรได้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นถ้าเราเสร็จแล้วเราก็นี่นะครับ บันทึกไปยังแอปรูปภาพนะ เราก็สามารถบันทึกได้นะ เราแก้ไขได้เลยนะ ถ้าเขาเขายังอยู่หน้าจอนะ ถึงแม้ว่าเขาไม่อยู่ที่หน้าจอหลังจากที่เราแคปแล้วนะครับ เราก็ไปแก้ไขในแอปรูปภาพได้อีกนะฮะ อันนี้คือแบบแรกแล้วนะครับ ต่อไปแบบที่สองนะครับ อันนี้ก็คือปุ่ม Assistive Touch นะฮะ ผมไปตั้งค่าไว้แล้วนะครับ แต่เรามาดูวิธีการใช้กันก่อนนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปตั้งค่านะครับ ผมจะผมตั้งค่าไว้สองแบบนะ ก็คือกดสองครั้งนะครับ กดที่ปุ่มนี้สองครั้ง ก็จะเป็นการแคปหน้าจอนะครับ หรือกดค้างไว้ก็เป็นการแคปหน้าจอนะ ผมจะกดสองครั้งนะครับ เห็นไหมฮะ หรือผมจะกดแช่ไว้นะ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือใช้ปุ่ม Assistive Touch ในการแคปหน้าจอนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปตั้งค่ากันนะครับ ต่อไปวิธีที่สามนะครับ ก็คือเราเคาะข้างหลังนะครับสามครั้ง เขาจะแคปหน้าจอให้นะ ลองดูนะครับรัวๆนะครับ เขาจะแคปหน้าจอให้เหมือนกันนะหนึ่ง สอง สาม เห็นไหมฮะต่อไปวิธีสั่งการให้ Siri แคปหน้าจอนะ สมมุติว่าเป็นหน้านี้นะ เรากำลังดูอยู่นะครับ แล้วเราขับรถนะฮะ ไม่มีเวลาที่จะใช้มือแคปหน้าจอนะครับ สั่ง Siri ได้นะครับหวัดดี Siri จับภาพหน้าจอ เห็นไหมครับ ที่ต้องตั้งค่าก็คือวิธีที่สองนะครับ แล้วก็วิธีที่สามก็คือเคาะหน้าจอนะครับถ้าใครไม่มีปุ่ม Assistive Touch แบบนี้นะครับ เราสามารถจะไปตั้งค่าได้นะฮะ เราเข้าไปที่การตั้งค่าเลยนะฮะ หลังจากนั้นมาที่สัมผัสนะครับ และเราต้องเปิดปุ่ม Assistive Touch ตรงนี้นะครับ จากนั้นเรากดเข้าไปนะฮะ เราก็ไปตั้งค่านะครับ คือเราจะตั้งค่าแบบไหนก็ได้นะตะกี้ผมกดสองครั้งใช่ไหมครับ กดสองครั้ง เราก็มาติ๊กตรงนี้นะครับ ถ่ายภาพหน้าจอนะครับ แล้วก็แบบกดค้างนะครับ นี่ก็ถ่ายภาพหน้าจอเหมือนกันนะ เราก็ต้องมาติ๊กแบบนี้นะครับ เห็นไหมถ่ายภาพหน้าจอ ต่อไปนะครับ การตั้งค่าแบบเคาะสามครั้งนะครับ เข้ามาที่ตั้งค่านะครับ ช่วยการเข้าถึง หลังจากนั้นถึงจะมาสัมผัสนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ที่เคาะสามครั้งข้างหลังเรามาตรงนี้นะครับ เปิด เห็นไหมครับสามครั้งเป็นการถ่ายภาพหน้าจอนะฮะเราจะแตะสองครั้งก็ได้นะสองก๊อกนะฮะมาจะทำได้เหมือนกันนะฮะต่อไปนะครับ สมมุติว่าเป็นหน้าจอยาวๆนะครับ สมมุติว่าเข้าไปในเบราว์เซอร์ Chrome นะ แล้วผมดูหน้านี้นะ น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับ แต่เขายาวมากนะ เราแคปหน้าจอนะครับ แบบไหนก็ได้นะครับ ผมเอาแบบนี้แล้วกันนะครับ หลังจากแคปหน้าจอแล้วเราก็มากดแตะตรงนี้หนึ่งครั้งนะฮะ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็มาเลือกทั้งหมดตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับ เราจะเอาช่วงไหนนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเรามา crop นะครับ ปัจจุบันนี้เขา crop ให้หมดนะ แต่ถ้าเราจะเอาครึ่งเดียวเราก็เลื่อนมาได้นะ หรือเราจะเอาทั้งหมดก็แบบนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็กดเสร็จนะครับ หลังจากนั้นเรากดตกลงนะครับ กดเสร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็บันทึกไปยังแอปรูปภาพนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราเข้าไปดูแอปรูปภาพนี่นะครับ ที่ว่าแคปยาวๆ ล่าสุดนะครับ หรือก่อนหน้านั้นนะครับ ที่เราแคปนะฮะ ถึงแม้ว่าเรามาอยู่หน้านี้แล้วนะครับ เราจะแก้หรือเราจะเขียนอะไรเราก็ทำได้นะครับ นี่นะฮะถ้าเราจะแก้ไขเราก็มากดตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะแก้ไขอะไรต่างๆได้นะครับ หรือการแคปหน้าจออีกแบบหนึ่งก็คือ ไปใช้แอปพลิเคชันนะครับ ที่สามารถที่จะโหลดใน App Store ได้นะ แต่ในเมื่อเรามีวิธีที่ไม่ยุ่งยากใช้แล้วนะครับ ก็คือ สี่ วิธีข้างต้นที่ผมบอกไปตะกี้นะ เราก็ไม่ต้องจำเป็นต้องใช้แอปอะไรมาเสริมเพื่อที่จะแคปหน้าจอให้ยุ่งยากนะฮะ คลิปนี้เป็นการแคปหน้าจอ สี่ แบบนะครับ แถมด้วยการแคปหน้าจอแบบยาวๆนะครับ ถ้าใครสนใจมือถือ iPhone นะ เดี๋ยวผมจะติดร้านที่น่าเชื่อถือไว้นะครับไว้ใน Shopee เลือกหารุ่นที่เราชอบได้เลยนะครับ รวมทั้ง gadget ต่างๆ ที่เกี่ยวกับ iPhone นะฮะ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ